สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ชาวร้อยเรื่องพุทธคุณทุกท่านเลย พบกับผมเหมือนเดิมภูผาเพชรทองขนองฤทธิ์ พี่ๆน้องๆท่านใดที่ไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้หน่อยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนครั้งต่อไปที่เราปล่อยคลิปวิดีโอ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะขอพูดถึงหนึ่งเหรียญแล้วกันนะที่เอ่อเป็นเหรียญครึ่งองค์นะแล้วก็ออกนอกวัดแล้วเป็นเหรียญย้อนยุคด้วยแต่พิธียิ่งใหญ่มากนะบอกเลยว่าวัตถุมงคลรุ่นนี้มีปาฏิหาริย์มีเรื่องราวนะเรื่องเล่าหรือคำกล่าวขานมาตั้งแต่ในพิธีการปลุกเสกวัตถุมงคลนะจนไปถึงวัตถุมงคลออกมาแล้วก็เจออิทธิปาฏิหาริย์กันเรื่อยๆนะมีการส่งต่อประสบการณ์นะผ่านโลกออนไลน์กันเรื่อยๆเรื่อยๆนะผมเองก็ยังเคยได้ไปอ่านมาในหลายๆประสบการณ์เลยนั่นก็คือวัตถุมงคลรุ่นกตัญญูนะที่ออกโดยวัดเดิมบางนะวัดเดิมบางถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดนะที่หลวงพ่อกวยชุตินทโลนะครับนะท่านเคยไปสร้างวัตถุมงคลไว้หนึ่งรุ่นนะครับนะที่เป็นเหรียญด้วยนะนะครับนะน้อยมากนะที่ท่านจะไปออกไปทำเป็นเหรียญให้นะเป็นเหรียญรูปท่านครึ่งองค์นั่นก็คือเหรียญหน้าโล่นะครับนะของวัดเดิมบางแตกต่างกับเหรียญโล่ของวัดโคสิตารามนะถ้าเหรียญโล่ของวัดโคสิตารามจะเป็นรูปหลวงพ่อเต็มองค์ที่เราเห็นกันคุ้นหูชินตาก็คือเหรียญหลังยันไตรสรณคมนะหรือว่าเหรียญหลังหนุมานแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญเอ่อหน้าโล่ของวัดเดิมบางจะเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับนี่เลยนะอันนี้เป็นเหรียญเหรียญหน้าโล่นะครับนะอันนี้นี่เขาเหรียญเรียกว่าเหรียญหน้าโล่นะหน้ากล่องของเขาก็จะเขียนไปชัดเจนนะว่าเหรียญหน้าโล่นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวกล่องกันหน่อย นะครับนี่นะตัวกล่องนะเขาก็จะมีระบุรายละเอียดเอาไว้นะอย่างชัดเจนเลยนะครับนะเหรียญรุ่นนี้นะจะมีการทำมาทั้งหมดสองแบบนะแบบที่หนึ่งนะก็คือเป็นเหรียญหลังยันนะแบบที่สองก็คือจะเป็นหลังหนุมานนะถ้าเกิดหลังหนุมานเนี่ยนะก็จะเป็นตัวพิเศษหน่อยนะครับนะเป็นเนื้ออัลปาก้าต่อโค้ด อี โอ ดี นะเขาทำมาเพื่อเอาไว้แจกตำรวจทหารและที่ผมเอามาให้ดูในวันนี้ก็เป็นตัวพิเศษนะหลังหนุมานนะครับนะที่ต่อโค้ด อี โอ ดี นะจำนวนการจัดสร้างเพียงแค่ สามพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า เหรียญเท่านั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญดีเหรียญสวยพุทธคุณครบเครื่องเลยนะครับนะน่าสนใจเป็นอย่างมากแล้ววัตถุมงคลรุ่นนี้วาระพิธีใหญ่มากนะของวัดเดิมบางอ่ะมีเกจิคณาจารย์ถึงสิบเก้ารูปมาอธิษฐานปลุกเอ่ออธิษฐานจิตปลุกเสกในวัตถุมงคลรุ่นนี้นะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเหรียญกันว่าโค้ด อี โอ ดี เป็นยังไงหลังหนุมานเป็นยังไงนะครับอันนี้เป็นด้านหน้านะของตัวเหรียญนะครับนะโดยพื้นฐานด้านหน้าก็จะมีลักษณะเหมือนกันนะครับนะนี่เลยนะด้านหน้านะก็จะเหมือนกันที่ผมให้ดูนี่คือเนื้ออัลปาก้านะนะครับนะนี่เลยด้านหน้าสวยงามเป็นอย่างมากและทีนี้มาดูด้านหลังนะด้านหลังเนี่ยจะเป็นหนุมานเชิญธงนะแล้วก็เขียนว่ารุ่นกตัญญูวัดเดิมบางนะแล้วก็จะมีการต่อโค้ด อี โอ ดี แล้วก็มี run number อยู่ นะครับนี่เลยนะด้านหลังเป็นไงนะหลังหนุมานเชิญธงสวยงามเป็นอย่างมากถือว่าเอาอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของหลวงพ่อกวยชุตินทโลมาใส่ในเหรียญรุ่นนี้นะครับนะนี่แหละถือว่าเป็นหนึ่งเหรียญนะสวยงามจริงๆนะเป็นรูปหลวงพ่อกวยชุตินทโลครึ่งองค์แล้วก็ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะครับนะส่วนใหญ่แล้วหนุมานเชิญธงจะเจอในเหรียญเอ่อโล่ของหลวงพ่อนะแล้วก็มีเหรียญกลมบางรุ่นนะแต่ว่าเหรียญวัดเดิมบางรุ่นเนี้ยนะเหรียญหน้าโล่เนี่ยปกติแล้วเขาก็จะเป็นหลังยันแต่เนี้ยเขาทำเป็นพิเศษเลยนะหลังหนุมานเชิญธงนะครับนะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งนะครับนะโอ้โหนะสุดยอดจริงๆแคล้วคลาดปลอดภัยเมตตามหาเสน่ห์นะครับนะเมตตามหานิยมมีโชคลาภเนืองนองมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตนะเพราะว่าลิงนะครับนะหนุมานกับลิงเนี่ยเป็นสัตว์ประเภทเดียวกันนะครับนะเขาก็จะมีความปราดเปรียวรวดเร็วว่องไวนะใครที่บูชาลิงหรือหนุมานนะก็มักจะมีโชคลาภหรือมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตบ่อยๆนะเพราะลิงเป็นสัตว์ประเภทฉกฉวยโอกาสนะฉกฉวยอะไรได้แบบรวดเร็วนะครับนะไปทำการแข่งขันสิ่งใดกับใครก็จะมีชัยชนะเหนือศัตรูคู่แข่งเพราะว่าเป็นหนุมานเชิญธงนะครับนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะแล้วก็ด้านหน้านะก็เป็นรูปหลวงพ่อครึ่งองค์ด้วยสวยสดงดงามเป็นอย่างมากนะเป็นหนึ่งรุ่นแล้วกันนะที่ผมเอามาแนะนำในวันนี้นะครับนะนานๆจะได้พบเจอทีเหรียญหน้าโล่หลังหนุมานเนี่ยนะครับนะเพราะว่าหนึ่งแหละจำนวนการสร้างน้อยนะครับนะก็เลยไม่ค่อยมีออกมาหมุนเวียนสักเท่าไหร่นะครับนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันนะดีๆเด็ดๆผมว่าหลายๆคนรู้จักนะรุ่นเนี้ยเพราะว่ารุ่นเนี้ย มีปาฏิหาริย์นะครับนะตั้งแต่ในวาระพิธีการปลุกเสกแล้วมีการเล่าขานกันมาอย่างยาวนานผมว่าหลายๆคนคงจะรู้เรื่องราวนี้เป็นอย่างดีแล้วแหละนะครับนะแล้วที่สำคัญคือนะมีการพูดถึงนะเอ่อเรื่องประสบการณ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายนะครับนะมีการเล่าขานนะผมเองก็มีคนส่งมาในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะเกี่ยวกับเหรียญโล่หลังหนุมานเอ่อแล้วก็เหรียญโล่หลังยันของทางเอ่อวัดเดิมบางเนี่ยนะครับนะก็มีประสบการณ์แล้วนะแต่ว่าเรายังไม่ถึงคิวของเขานะเรากำลังจะทำให้อยู่เหมือนกันนะครับนะวันนี้ผมขอมาเป็นการแนะนำตัวเหรียญก่อนละกันนะและเดี๋ยววันหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเรื่องราวเกี่ยวกับประสบการณ์นะของวัตถุมงคลรุ่นนี้มาเล่าให้กับพี่ๆน้องๆได้ฟังในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ